สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่Run Around นะคะเราพาไปเที่ยวสวนที่เฟรสโนกันเยอะแล้ว วันนี้เราจะพาไปเยี่ยม ร้านขายของนะคะท่านผู้ชมเป็นร้านของฟาร์มเนาะ
ใช่เราจะไป2ฟาร์มนะคะ Simonian Farm เนี่ยเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากนะที่เฟรสโนและอีกฟาร์มหนึ่งก็คือบราโวฟาร์ม
บราโวฟาร์มนะคะท่านผู้ชม
อันนั้นอยู่ที่เมืองเทรเวอร์สองที่นี่จะห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละ
เราจะเริ่มกันที่ซิโมเนียนฟาร์มนะคะ ร้านซิโมเนียนฟาร์มเนี่ยมันก็จะเป็นร้านที่เขาจะเอาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับที่เขาทำในฟาร์มมาออกมาขายนะท่านผู้ชม
เช่นผลไม้อบแห้งเนาะแล้วด้านหลังก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์รถแทรกเตอร์เก่าๆอายุเป็นร้อยปีเอามาโชว์แล้วส่วนที่
พิพิธภัณฑ์
Bravo Farm ก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ด้านหลังก็จะมีฟาร์มเล็กๆคอกสัตว์ให้เราเล่นกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ วันนี้ขอทำตัวเป็นเด็กหนึ่งวันนะท่านผู้ชมไปกัน อันนี้เราก็เจอหมีขั้วโลกนะครับ อ๋อเป็นตัวนี้
นั่นมันของเด็กไหม ออกมา นี่ต้องเป็นตัวนี้อินเดียนแดงเนี่ย ความพยายาม
พยายาม ดู
สวยเนาะ
สวยอะ เพิ่งรู้ว่านกยูงมีปากอย่างงี้
นึกว่าเป็นรูปปั้นนึกว่าเป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแมว
โอ้น่ารักจังเลย
จะเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา ขอถ่ายรูปคู่กับลุงเจ้าของร้านหน่อยนะลุงเป็นไงบ้างร้านนี้
ลุงตาสีฟ้าด้วยนะ อุ้ยเท่อะ ขอซื้อไปทาสี
ยังใช้ได้ดีอยู่เลยอ่ะ
อืม
น่ารักมากเลยคันหน้าคันหลังน่ารักหมดเลย
อืม มาดูรถนี่ดีกว่า1920
น่าจะ100 ปี โอ้ดูที่นั่งคนขับพี่
กำลังหาว่านั่งตรงไหนอะ
เป็นเครื่องที่
นั่งด้านหลังนี่เหรอ
สุดยอดดูก้านดูคัน
โอ
ที่เขาใช้
้
สำหรับ control ดิเฮ้ย
อืม พวงมาลัยยาวมาก
นี่คนละคันนี่หว่า
ตู้นี้เปิดได้ใส่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อ๋อ US Mailbox
อ้าวตัวเป็นไปบอสจริงเหรอ
Mailbox
รถไปรษณีย์สมัยก่อนเหรอ
ไม่นะ
<laughs> แล้วเมื่อไหร่จะถึง
เมื่อไหร่จะถึง ล้อเป็นเหล็ก
รถแทรกเตอร์สมัยโบราณ
เห็นแดดอย่างนี้แต่ หนาวมากเลย
อืม มันเป็น museum ได้เลยนะเนี่ย museum รถแทรกเตอร์อะ สมัยก่อนเขาทาสีรถสีชมพูด้วยเหรอเพิ่งรู้อ่ะ
ไม่มั้งเขาแค่มาโชว์ว่า
หรือมันเป็นสีอื่นมาก่อนแล้วมันตกสีเป็นสีชมพู
เออ อันนี้รถไถนาพ่อเองลูกสีชมพู พอที่บ้านนี้ลูกสาวไม่น่าใช่ เฮ้ยอันนี้ดิอันนี้กี่ไหมเครื่องชั่งใช่ไหม เนี่ย
ใช่
แล้วทำไม นี่คือหน้าปัด
มันบอกน้ำหนักด้วยอ่ะดูดิ225 พาวอ่ะ
จริงดิ
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
เฮ้ยมันบอกน้ำหนักจริงๆ
เป็นเท่าไหร่
10 พาวเอง
ขี้ตั๋ว
ก็นี่ไง
หน่วยเป็นตันมั้ง
เออ ที่เห็นไหม wood stove ที่ใส่ ถ่าน
มีแม้กระทั่งนี่
ไหนพี่
เสา
เสารถไฟไม่ใช่เหรอเนี่ย
เสาไฟแดงตรงรางรถไฟ
ส่วนใหญ่จะเป็น potato
เป็นจิ
center
สี่
โอ้
โอ้นี่เตาทำอาหารสมัยก่อนใช่ไหม
ฮะสมัยก่อนเขามีเตาไฟฟ้าใช้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ไฟฟ้า
อุ้ย
แก๊สไม่หรอ
อ๋อ แก๊สแหละ ดูดิ มีจุดบอก
สปาร์ค
อันนี้เตาครัวบ้านใช่ไหม
นี่ไง อ๋อเป็นวูดเหรอ
โอ wood stove เป็นใช้ wood
ใช่ไหม ที่ถ่าย
แต่เขาออกแบบดีมากเลยเนี่ย
ใช่
ตรงนี้เป็น ตกแต่งดีนะเนี่ย
มีตัวดูดควันด้วยคิดดูแล้วกัน
เป็นเหล็ก อันนี้เป็นม้านะคะประกอบด้วยนะ ม้าเหล็กร้องคำราม
เราออกมาแล้วเราได้ของฝากเรียบร้อย
อันนี้มาเก็บบรรยากาศรอบๆ ไปดูตรงโน้นหน่อยไหม Simonian Farm เนี่ย มันก็เป็นจุดพักรถที่ดีจุดหนึ่งเลยเนาะ มีห้องน้ำห้องท่าให้เข้า
เข้าห้องน้ำ ซื้อ snack ถั่วทั้งหลายลูกกงลูกเกดช็อกโกแลต
ใช่
เนี่ยไม้ทั้งต้นเป็นลูกแม่หมีกับลูกหมี น่ารักดีอ่ะ
น่ารักเนาะ อันนั้นก็เป็น
นกอินทรี
นกอินทรี
อันนี้เรามาแวะที่ Bravo Farm
Bravo
Bravo Farm อยู่ข้างเส้น Highway 99 นะ
Welcome to the happiest place
ไหน
on earth. Earth.
Happiest
Earth.
<laughs> Accent
บรรดาชีสนะ
อืมก็หลากหลายดี
ใช่ ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนเราแวะแม่ลาปลาเผาอะนะคะ <laughs> แวะซื้อ อะไรอันนั้นอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีแครกเกอร์ให้กินคู่กับชีสนั่นชีสนี้ ฝรั่งเขาก็จะกินแบบนี้นะท่านผู้ชมเป็น snack
คือน้ำลายเลย นี่เป็นเพราะเราหิวใช่หรือไม่
Say cheese
ชีส
แต่มันก็เป็นงานชิคๆเขียงไว้หั่นชีสไง
อ๋อเขียง อืม
สินค้าโอท็อปของที่นี่นะ นี่ไงคะของปืนของเล่นของฝรั่งที่นี่นะ
ปืนถูกก๊อก
นี่นะท่านผู้ชม นี่นะคะ <laughs> อันนี้เป็นพริกฝรั่งเขามีพริกดองของเขาเหมือนกันนะครับ นี่ไงครับ
น่ากินเนาะ
ส่วนใหญ่จะเป็น Mexican food เนาะพวกที่เขากินเผ็ด นี่ไงพี่ มะกอก
อันนี้ถ้าอยากเป็นคาวบอยยิงปืนนะคะ นี่ชอบรถคันนี้สำหรับเด็กนั่งเท่านั้น <laughs> ผู้ใหญ่นั่งไม่ได้
นี
อุ้ย่ ลามะ ลามะลามะ
ต้องหยอดเงินซื้ออาหารใช่ไหม
เออ
25 เซนต์
แล้วให้มันกินในมือเราเหรอ ตัวเธอ ตัวเธอรู้ใช่ไหมล่ะ
เมื่อกี้แลกเหรียญมาได้เท่าไหร่อ่ะ
สี่เหรียญ
มาเลย
ไม่กำลังคิดว่าจะใส่อะไรใส่มือเลยเหรอ
มีถุงมือไหม เมื่อกี้ก็เอาแก้วกาแฟ
ทิ้งไปแล้วใช่ไหม
ทิ้งไปแล้วมาเอาเหรียญมา
เดี๋ยวจะหาถุงทานนักคน
ฮัลโหล <laughs> เอ้ยเอาหน้าจิ้มเลยเหรอ หน้าจิ้มไม่ไหวมั้งลูกขอจับหน่อย
ไปได้
จริงเหรอ มันกัดเราอะ
เขาติดป้ายไว้นี่ไง ใบออก
รอแป๊บนึงเดี๋ยวหยอดเหรียญให้ มันรู้ด้วยนะว่าที่นี่เป็นกล่องอาหารของมัน กำลังจะรอหยอดเหรียญรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะจ๊ะ ทำเป็นรูปถ้วยก่อน
ตาหวานจังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะตัว ฮัลโหล
ฮัลโหลลาลาเพก ลาดำลาขาว น้องลามาดูอย่างกับคนว่าคุณพี่จะพักเสร็จเมื่อไหร่คะ คุณพี่ทำงานสร้างงานอะไรอะ
เออพยายามจะพับให้มันเป็นถ้วย
แม่แพ้ฉลาดมากเลยอะ แม่แพ้เอาหัวออกมาได้เลยอะ <laughs> ทำไม
เดี๋ยว
แม่สามารถอย่างนี้แม่
เดี๋ยว
ลาแพะนี่มันดี
บอกว่าเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โห โอ้
เอามาให้พี่มาพี่จะมาล่อมาทางนี้ เอามาทางนี้เดี๋ยวพี่จะล่อมาทางนี้ นี่ยูให้ยู เอามาไหม เอารีบโกยเข้า
ก็ไม่มีแล้วมันให้แค่นี้แหละบาทนึง
เหรียญพี่วางไว้บนนั้นน่ะ
เออหมดแล้ว
เอ้า โอ้ยกินอย่างทรมานเด้อ ขอโทษนะถ้วยมันเล็กไปนะเธอ
นั่นแหละ4 เหรียญได้แค่นั้นอ่ะ เขาให้น้อยอ่ะ พี่ดู <laughs> หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
เธอยกออกมาทั้งกระป๋องเลยได้ป่ะ ทุกกระป๋อง <laughs> โหลามาเลยไม่ได้กินเลยอ่ะ หมดแล้วตัวไม่มีแล้ว
เออ เอาป๊อปคอร์นไหมเดี๋ยวไปซื้อป๊อปคอร์นให้
ไม่มีแลกเหรียญพวกเนี้ย
นี่เดี๋ยวปักซอยเดี๋ยวไปแบงค์แรกเหรียญ
มันมีแบงค์แรกป่ะ
นี่
ฮัลโหลเธอ โอ้ยน้องกระต่ายหลับกลางวัน ไม่สนใจโลกเลยฮัลโหลฮัลโหล
ให้พริก ให้พริก Wake up หลับอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชม
ไม่ใช่เวลาอาหาร
เห็นตัวนี้ยังมีเขาด้วยเด้ออาหารสัตว์ที่นี่เขาให้กินดีนะท่านผู้ชมเหมือนซื้อกราโนล่ามาให้เขากินเลย เห็นมีเม็ดข้าวโพดเม็ดแอลมอนด์จะไป
ซีเรียล
จะขึ้นไปบ้านเล็กไหมมันขึ้นได้นะ
ว่าไม่ขึ้นเหรอ
Play at your own risk
อันนี้เรียก Seven Stories House บ้าน7ชั้น
ขึ้นไปเลย
ต้องโดเนทด้วย
ไม่ต้อง เดี๋ยวไปซื้อของอุดหนุน
สวยอ่ะเนี่ย
ใน gift shop
ไผ่ขวัญ
อ๋อตัวเองขึ้นไปเลย จุงไม่ขึ้นนะเพราะว่าจุงตัวใหญ่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เหมือนบ้านเริ่มทรุดแล้วอ่ะ มันเอียงไปข้างหลังอ่ะ เรามองด้านนอกอยู่
แต่ข้างบนมันแน่นหนามากเลยนะ
เนี่ยเห็นป่ะมันเริ่มเอียง
จะบอกว่าบ้านมันแน่นหนามากเลยนะ
อืม
ข้างในอ่ะ
แข็งแรงเนาะ
ทำแน่นมากเลย ไปทางนี้ รถแทรกเตอร์ไม่ธรรมดานะเป็นเหล็ก
แทรกเตอร์ของแท้ ให้เด็กๆมาเล่นร่อนทอง
เล่นยังไงนะครับคุณแม
เล่นอย่างนี้นะครับ แบบอ้อนนะครับ ว้าว แม่ฮะ พอแล้ว ใช่แม่กู แม่กู แม่กู แม่ อันนี้นะคะ ตำรวจกำลังตามล่าผู้ร้ายคนนี้อยู่
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมชอบฟาร์มทั้งสองฟาร์มนี่ไหมครับ Simonian Farm แล้วก็ Bravo Farm นะฮะส่วนตัวเขาชอบที่มันมีสัตว์เลี้ยงอะพี่
ใช่ส่วนพี่อะชอบบ้านหลังนี้มากเลยอ่ะบ้าน7ชั้นบ้านต้นไม้เป็นบ้านในฝันแต่อันนี้เกินฝันนะมี7ชั้นน่ะ
<laughs> โอ้ยใครไปอยู่ข้างบน <laughs> ทีมงานของเรานะท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เรานะเรานะ แล้วตอนหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็สั่นกระดิ่งรอไว้เลยนะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ